สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับช่อง START Comment อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์สนุกๆกันครับ วันนี้มีตัวแทนจากประเทศไทยอย่างทีมเมืองทองยูไนเต็ดออกไปเยือนกับทีมฟิลิปปินส์นะครับ ใน AFC Champions League ลีก 2 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 4 เจอกับเซบู FC ทีมที่เสมอเมืองทองมา 2-2 ก่อนนะครับ เป็นผลที่น่าเหลือเชื่อมากเลยนะครับ ทีมเมืองทองนั้นไปเยือนถล่มทีมเซบูไป 9-2 โดยทีมเมืองทองนั้นเล่นไป 13 นาทีนั้นก็นำทีมเซบูไป 2 ลูก แล้วปรากฏว่าอีกไม่กี่นาทีต่อมาเซบูนั้นก็ตามตีเสมอเป็น 2-2 แล้วหลังจากนั้นโค้ชจีโน่น่าจะแก้เกมมาดีนะครับ ด้วยการแก้เกมนิดหน่อย แล้วผลปรากฏว่าเมืองทองยิงครึ่งแรกไป 6-2 แล้วครึ่งหลังนั้นก็ยิงอีก 3 ประตู ทำให้เมืองทองชนะไป 9-2 เป็นชัยชนะที่ท่วมท้นเลยนะครับสำหรับเกมนี้ แล้วทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ของเมืองทองนั้น อยู่อันดับ 3 ของกลุ่มนะครับ ตามเซลังงอกับชุนบุอีกไม่กี่คะแนนนะครับ เอาแล้วนะครับ เรามาฟังคอมเมนต์อาเซียนและคอมเมนต์แฟนบอลฟิลิปปินส์กันครับ ว่ามีความเห็นกันอย่างไรกับเกมนี้บ้าง เราไปรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์ของคนท่านแรกเลยนะครับ ได้บอกว่าเซบูนั้นผ่านเข้ารอบทัวร์นาเมนต์นี้ได้อย่างไร มันน่าแปลกนะ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าทีมปินนอยนั้นแข็งแกร่งมากเลยเนี่ย ทำไมถึงเล่นแบบนี้ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้กล่าวว่า นี่คือการแข่งขันของฟุตซอลใช่หรือไม่ ทำไมมาแปลกจัง คอมเมนต์ของคนอาเซียนคนต่อมานะครับ ได้กล่าวว่า เกมสุดมัน นี่เป็นครั้งแรกเลยที่เมืองทองสามารถเอาชนะได้ด้วยประตูขนาดนี้ ขอให้มันเป็นเกมสนุกนะในเกมถัดไป คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้กล่าวว่า นี่คือลีกหมู่บ้านใช่หรือไม่ ทำไมถึงโดนขนาดนี้เนี่ย คอมเมนต์นี้พูดเปรียบเทียบเลยนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า ชาวปินนอยนั้นหรือนักเตะนั้นชอบกินสมุนไพรเยอะหรือไม่ ทำไมมาขาอ่อนจัง คอมเมนต์คนอาเซียนคนต่อไปนะครับ ได้กล่าวว่า ไม่น่าแปลกใจ เพราะฟุตบอลที่ฟิลิปปินส์นั้น ฟิลิปปินส์เขาไม่ชอบกัน เขาไปชอบเล่นบาสเกตบอลต่างหากล่ะ คอมเมนต์นี้แปลกๆนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้บอกว่า ชนะลีกบอทเนี่ยมันดีหรือไม่นะ ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ฟิลิปปินส์ต่อมาเลยนะครับได้บอกว่า ต่อไปซาลางอนั้นจะถูกสังหารอย่างแน่นอนจากฟิลิปปินส์ คอมเมนต์คนต่อมานะครับได้บอกว่าอะไรวะ คลับนี้ทำไมมาอยู่ใน ACL 2 เนี่ย มันแปลกๆ คอมเมนต์ของคนต่อมานะครับได้กล่าวว่า รายชื่อโค้ชนั้นมันไม่สอดคล้องกับทีม ทีมเซบูนั้น โค้ชนั้นล้มเหลว ผู้เล่นก็เหมือนกัน แต่ที่น่าแปลกที่สุดนั้นคือโกลของเรา เราควรที่จะหาผู้รักษาประตูที่มีคุณภาพมากกว่านี้มา เราจะไม่ได้เสียประตูแบบนี้ คอมเมนต์อาเซียนถัดมานะครับได้กล่าวว่า พวกเขานั้นเสียไป 9 ประตู โดยประเทศไทยนั้นสามารถหมุนเวียนกันทำประตูได้หลายคน คอมเมนต์อาเซียนถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า ผู้รักษาประตูนั้นมันมีวันแย่ที่สุด คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่า พาโค้ชนั้นกลับที่อื่นเลย คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับได้กล่าวว่า นี่มันคือเทนนิสหรือฟุตบอลเนี่ยทำไมมาโดนถล่มทลายขนาดนี้ คอมเมนต์อาเซียนคนต่อมาเลยนะครับได้กล่าวว่าซาลังงอของคุณนั้นจะเป็นรายต่อไป ที่จะโดนอย่างแบบพวกเรา คอมเมนต์อาเซียนถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่า คนป่าและชาวเกาะนั้นจะร้องไห้กันใหญ่เมื่อสกอร์เป็นแบบนี้ คอมเมนต์ถัดไปเลยนะครับได้กล่าวว่า นี่มันเล่นเหมือนฟุตซอลเลยนี่หว่าทำไมสกอร์มาขาดขนาดนี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับได้บอกว่า หัวเราะกับอินโดและกัมพูชา แต่มาหัวเราะนั้นไปดูทีมของคุณเถอะ เพราะพวกเขานั้นกำลังจะตกรอบในรอบแบ่งกลุ่ม ACL 2 ต่อไปเราก็จะมานั่งดูบอลไทย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ เวียดนาม เพราะ2ประเทศของคุณนั้น อินโดกับกัมพูชา มีความสามารถแค่นี้แหละที่จะมาเล่นในรายการนี้ คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับได้กล่าวว่า ยินดีต้อนรับสู่กัวลาลัมเปอร์ในวันที่ 28 พฤศจิกาในเซรังงอ FC จะเจอกับเมืองทองยูไนเต็ด คิดว่าคู่ไหนจะชนะล่ะ คอมเมนต์นี้เปรียบเทียบแปลกๆนะครับ คอมเมนต์คนต่อมาได้กล่าวว่า นี่มันมีโรนัลโดเล่นหรือไม่เนี่ยทำไมสกอร์ขาดขนาดนี้ คอมเมนต์อาเซียนถัดมาเลยนะครับได้กล่าวว่าแรกๆก็เสมอกับเมืองทอง 2-2 เนี่ย แต่ทำไมไปมาไปมาเป็น 9-2 ล่ะ คอมเมนต์อาเซียนคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า ทีมนี้ค่าสัมประสิทธิ์ทำไมมาแปลกๆ ไม่งั้นไม่โดน 9 ประตูต่อ 2 หรอก ค่าปกติของฟิลิปปินส์นั้นมันต้องสูงสิ แล้วนี่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วนะครับ กับคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียน และคอมเมนต์แฟนบอลฟิลิปปินส์ หลังที่มีความคิดเห็นว่าเซบู FC นั้นโดนถล่มทลายไป 9 ประตูต่อ 2 โดยตัวแทนจากไทยอย่างเมืองทองยูไนเต็ด ไม่ทันได้เปลี่ยนโลโก้ กระโดดถล่มเสียแล้วเซบู ฮ่าฮ่าฮ่า จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับคอมเมนต์แฟนบอลอาเซียนและคอมเมนต์แฟนบอลฟิลิปปินส์ครับ ทุกท่านว่าเกมนี้นั้นเมืองทองโหดหรือไม่นั้นก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชม แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน